สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ็ญก็สิพามาคั่นส้มหอมเนาะจ้าคั่นยามมื้อเช้ากินยามมื้อแลงได้เลยเด้อค่ะ รสชาติก็แซ่บๆค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นต้นหอมที่เพ็ญล้างทำความสะอาดเอารากต้นหอมออกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เพ็ญก็สิมีเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำซาวข้าวเนาะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาหอมเนาะค่ะ ไปล้างทำความสะอาดให้สะอาดเลยเด้อค่ะ เอาแบบเศษอันที่เหลืองๆเขาออกเนาะค่ะ ใบเหลืองๆออกให้หมดเลยเด้อจ้า ค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ เพ็ญก็สิมาเตรียมขั้นตอนในการเอาต้นหอมเนาะค่ะ มาตัดครึ่งเนาะค่ะ เพื่อง่ายเวลาเราคั่นเสร็จแล้วเราสิได้กินแบบง่ายๆเนาะค่ะ คือต้นหอมเขาสิบ่ได้ยาวจนเกินไปค่ะ ค่ะ เพ็ญสิตัดออกครึ่งหนึ่งแบบนี้เนาะจ้า ค่ะ สิตัดได้แบบนี้ค่ะ เพ็ญสิตัดจนว่าเสร็จเลยเด้อค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็สิเอาใส่กรรไกรตัดเนาะค่ะ เพื่อง่ายเนาะค่ะ เพื่อความรวดเร็วเนาะค่ะ เพ็ญสิใส่กรรไกรตัดแบบนี้เอาเลยจ้า หลังจากที่ตัดต้นหอมออกเป็นครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็สิใส่เกลือมาโรยเนาะจ้า ค่ะ เกลือนี่เพ็ญสิใส่ปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือเฮาบ่ต้องไปใส่เกลือหลายก็ได้เด้อค่ะ ถ้าเฮาใส่เกลือหลายเฮาก็ต้องไปล้างเกลือออกอีกคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ เพ็ญก็สิคั่นเพื่อให้ต้นหอมของเขายุบลงเนาะค่ะ ค่ะ เฮาสิคั่นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าต้นหอมเขาสิยุบเลยเด้อค่ะ เพ็ญสิคั่นเอาน้ำหืนน้ำขมของต้นหอมเนาะค่ะ น้ำหืนน้ำขมของต้นหอมค่ะก็สิมีลักษณะเป็นน้ำเขียวๆเป็นยางๆออกมาเด้อค่ะ ส่วนน้ำตรงนี้เฮาสิบ่เอาเนาะค่ะ เพ็ญสิคั่นไปจนกว่าเขาสิบ่มีเลยเด้อค่ะ ค่ะ การคั่นการขยำเนาะค่ะ ก็คือขยำเบาๆได้เด้อจ้า ขยำเบาๆค่ะ ถ้าเฮาขยำแห้งจนเกินไปเนาะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้ต้นหอมของเฮาเละได้เด้อจ้า ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ใช้ได้แล้วจ้า ต้นหอมของเพ็ญก็กำลังยุบตัวลงแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เพ็ญก็จะเอาต้นหอมของเพ็ญมาล้างทำความสะอาดค่ะ การล้างทำความสะอาดนี่ค่ะ เพ็ญสิล้างจนกว่าน้ำหอมสิกลายเป็นสีขาวเลยเด้อค่ะ น้ำหอมที่เฮาล้างนี่ค่ะ ให้กลายเป็นสีขาวสีใสเลยเด้อจ้า ช่วงนี้เขาก็ยังเขียวๆอยู่เนาะค่ะ ค่ะ ตรงนี้เพ็ญก็คือล้างเอาความหืนความขมของต้นหอมออกเนาะจ้า ค่ะ พอเพ็ญล้างทำความสะอาดดีแล้วเนาะค่ะ จนน้ำเป็นสีขาวใสแล้วเนาะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปรุงเครื่องเนาะค่ะ ก็คือเอาน้ำซาวข้าวใส่เกลือกันเลยเนาะจ้า ค่ะ อันนี้เพ็ญใส่เกลือปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือถึงสองช้อนโต๊ะได้เลยเนาะจ้า หลังจากนั้นค่ะ พอเฮาเทเกลือลงไปแล้วค่ะ ก็ใส่ทัพพีคนเนาะค่ะ กะซิมรสเบิ่งก่อนได้เด้อค่ะ เคล็ดลับหม้องนี้เนาะค่ะ เฮาซิมรสเบิ่งก่อนว่าน้ำของเฮาเค็มน้อยส่ำใด หรือว่าเค็มแฮงส่ำใด หรือว่ายังจืดยังจางอยู่เนาะค่ะ ก็สามารถเพิ่มเกลือลงไปได้เลยเด้อจ้า ค่ะ หลังจากนั้นพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว รสชาติได้แล้วค่ะ เพ็ญก็สิเทน้ำลงไปเลยเด้อค่ะ ค่ะสิเทใส่ต้นหอมที่เฮาคั่นไว้เนาะค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าค่ะส่ำนี้ก็หอมหอมแล้วจ้าพี่น้องถือกลิ่นความหอมของต้นหอมแล้วเด้อจ้าแค่นี้เขาก็คั่นแล้วก็สิมีความหอมค่ะชวนชวนกินแล้วเนาะค่ะก็เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าถ้าเพื่อนๆท่านใดเนาะค่ะอยากเฮ็ดกินค่ะอยากเฮ็ดกินเฮ็ดทานอยากเฮ็ดแบบเพ็ญก็ลองได้เด้อจ้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ